สวัสดีค่ะนี้เราก็มาที่ร้านกาแฟที่ พนมเบเกอรี่นะคะ เป็นร้านกาแฟที่อร่อยที่พนมอยู่แถวแปดริ้วเนี่ยค่ะ นะคะกำลังจะเดินเข้ามาแล้วค่ะ วิร้านหอมกาแฟมากเลยค่ะ Hi สวัสดีค่ะ นี่เราก็มาดูว่ากำลังทำกาแฟอะไรอยู่เนี่ยค่ะ ร้านหอมขนมปังมาก
อันนี้คืออร่อยเลย double cheese
น่ากินทีเดียว ให้ดูบรรยากาศร้านด้วยโอ้
ไม่น่าซื้อของได้วันนี้ ใหญ่ๆ
โอเคนะคะ ใครที่อยู่เอ่อแถวพนมหรือกับแปดริ้วนะคะ ก็แวะมากินได้นะคะ ที่พนมเบเกอรี่นะคะ โอเคค่ะงั้นก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะโอเคค่ะ บ๊ายบาย